อ๋อ เคยเป็นกันไหมคะ เวลาเปิดฟังเสียงตัวเอง ไม่ว่าจะในคลิปในข้อความเสียงแล้วแบบ สะดุ้งนิด ๆ ว่า เอ๊ะทำไมเสียงเรามันฟังดูอ๋อแปลก ๆ จัง ไม่เหมือนตอนเราพูดเลยนะคะ บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันแหลมไปหรือเปล่า หรือแบบทำไมมันไม่คุ้นหูเอาซะเลย
ครับหัวเราะเล็กน้อย อันนี้เป็นกันเยอะครับ ไม่ใช่เรื่องคิดไปเองนะครับ
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่คิดไปเองเนาะ
ไม่ใช่ครับ มันเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์เลย เกี่ยวกับการเดินทางของเสียงล้วน
โหฟิสิกส์เลยเหรอคะ งั้นวันนี้เราคงต้องมาคุยกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทำไมเสียงที่เราได้ยินในหัวเราเอง กับเสียงที่คนอื่นได้ยินหรือเสียงในเทปเนี่ยมันถึงต่างกัน
ๆครับผม คือก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าเวลาเราพูดเนี่ยนะครับ เราได้ยินเสียงตัวเองยังไง มันมีเส้นทางที่เสียงเดินทางมาถึงหูเราอยู่
อือฮึ
ซึ่งมันซับซ้อนกว่าการที่เราฟังเสียงคนอื่น หรือฟังเสียงจากลำโพงนิดหน่อย
ซับซ้อนกว่ายังไงคะ มีกี่ทางคะเสียงเราเนี่ย
หลักๆเลยนะครับมี 2 ทาง 2 ช่องทางที่เข้ามาพร้อม ๆ กันเลย
สองทางเลยเหรอคะ ทางไหนบ้างคะ
ทางแรกก็คือทางปกติที่เราคุ้นเคยกันดี เรียกว่าการนำเสียงผ่านอากาศหรือ air conduction
อ๋อ air conduction
ใช่ครับ คือเสียงออกจากปากเราเนี่ยแหละ แล้วก็เดินทางผ่านอากาศรอบตัวเราเนี่ยเข้าไปในรูหู ผ่านแก้วหูไปถึงหูชั้นใน
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเวลาเราฟังเสียงอื่น ๆ ทั่วไป
ใช่เลยครับ เหมือนเวลาเราฟังคนอื่นพูด หรือเสียงที่ไมโครโฟนบันทึกได้ก็คือผ่านทางอากาศเนี่ยแหละครับ
โอเคค่ะ อันนี้เข้าใจได้ แล้วทางที่สองล่ะคะที่บอกว่าพิเศษกว่า
ทางที่ 2 นี่แหละครับ คือตัวสำคัญเลย เขาเรียกว่าการนำเสียงผ่านกระดูกหรือ bone conduction
Bone conduction
ใช่ครับ
ผ่านกระดูก
ใช่ครับ คือต้องนึกภาพตามว่าพอเราเปล่งเสียงพูดเนี่ย เส้นเสียงในคอมันสั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สั่นๆ
การสั่นเนี่ย นอกจากมันจะสร้างคลื่นเสียงในอากาศแล้ว ตัวการสั่นสะเทือนมันยังเดินทางผ่านพวกเนื้อเยื่อผ่านกระดูกกะโหลกศีรษะของเราเนี่ย ตรงเข้าไปที่หูชั้นในโดยตรงเลย
โห คือไม่ได้ผ่านอากาศข้างนอกเลยเหรอคะ มันเหมือนมีทางลัด
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนมีทางพิเศษส่วนตัวส่งตรงจากคอเราไปที่หูชั้นในเลย
สุดยอด แล้วการที่มันผ่านกระดูกเนี่ย มันทำให้เสียงที่ได้ยินต่างจากผ่านอากาศยังไงคะ
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการสั่นสะเทือนเวลาเดินทางผ่านของแข็งอย่างกระดูกเนี่ยมันมักจะทำให้ความถี่สูงๆมันลดทอนลงไปง่ายกว่า แต่จะยังคงพวกความถี่ต่ำๆไว้ได้ดี
อ๋อ ความถี่สูงหาย ความถี่ต่ำยังอยู่
ใช่ครับ ผลก็คือเสียงที่เดินทางผ่านกระดูกไปถึงหูชั้นในเราเนี่ย มันจะฟังดูทุ้มกว่า มีเบสเยอะกว่า นุ่มกว่า แล้วก็อาจจะมีความก้องๆนิดหน่อยด้วยครับ เมื่อเทียบกับเสียงที่ผ่านอากาศอย่างเดียว
เข้าใจแล้ว แสดงว่าเสียงที่เราได้ยินตัวเองตอนพูดทุกวันๆเนี่ย ที่เราคุ้นเคยมากๆเลยเนี่ย มันคือเสียงที่แบบผสมกัน
ถูกต้องครับ
ระหว่างเสียงที่ผ่านอากาศที่อาจจะใสๆหน่อย กับเสียงที่ผ่านกระดูกที่มันทุ้มๆหน่อย
ใช่ครับ มันเลยเป็นเสียงเวอร์ชั่นผสมที่มีมิติ มีความทุ้มความลึกที่เราคุ้นเคยไงครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นเวอร์ชันพิเศษสำหรับหูเราคนเดียว
ประมาณนั้นเลยครับ พอทีนี้เราไปฟังเสียงที่อัดไว้ ซึ่งไมโครโฟนมันรับเสียงแบบไหนครับ
ก็แบบผ่านอากาศ air conduction
ถูกต้องครับ มันรับเสียงผ่านอากาศเป็นหลัก มันก็เลยขาดมิติเสียงทุ้มๆ นุ่มๆ จากการนำผ่านกระดูก หรือ bone conduction ที่เราคุ้นเคยไป
ผลก็เลยเสียงในคลิปในเทปมันเลยฟังดูแบนๆกว่าหรือแหลมกว่าที่เราคิดไว้ในหัว
ใช่ครับ มันจะฟังดูบางกว่าที่เราคุ้นเคย
โธ่งั้นเสียงที่เราได้ยินใน Zoom ใน meeting ออนไลน์แล้วเราแอบตกใจว่าเอ๊ะเสียงใคร นั่นคือเสียงจริงที่เพื่อนร่วมงานเราได้ยินมาตลอดเลยสิคะเนี่ย
ก็เป็นไปได้สูงมากครับ ว่านั่นคือเสียงที่คนอื่นเขาได้ยินเราจริง
ต้องยอมรับความจริงสินะคะ
ๆ ครับผม อาจจะเปรียบเทียบง่ายๆ คล้ายๆ เวลาเราส่องกระจก ทุกวันเราก็ชินหน้าเรามุมนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ชินมาก
แต่พอไปเห็นรูปถ่ายตัวเองในมุมอื่นที่เราไม่ค่อยเห็น เอ๊ะทำไมหน้าเราแปลก
จริงค่ะ ใช่เลย
ๆ องค์ที่โอเคหน่อย มันจะใกล้เคียงกับเสียงที่คนอื่นได้ยินเรามากที่สุดครับ
อืม แสดงว่าไอความรู้สึกไม่คุ้นเคย ไม่ใช่ว่าเสียงมันไม่ดี แต่แค่เราไม่ชินกับเวอร์ชั่นที่ไม่มี bone conduction มาผสม
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ คือมันไม่ใช่เสียงเราเวอร์ชั่นเต็มที่เราได้ยินเองในหัว
และอย่างนี้นี่มันมีผลต่อแบบการรับรู้โทนเสียงตัวเองไหมคะ เวลาเราคุยกับคนอื่น หรือแม้แต่เวลาร้องเพลงเนี่ย เราปรับเสียงตามเสียงในหัวเรา หรือตามเสียงจริงที่ออกไปคะ
เออเป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ เราปรับตามเสียงที่เราได้ยินเป็น feedback กลับมา ซึ่งเสียงนั้นมันรวม bone conduction เข้าไปด้วย
อ๋อ ก็คือเราปรับตามเสียงเวอร์ชั่นผสมในหัวเรา
ใช่ครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักร้องหรือคนที่ต้องใช้เสียงเยอะๆ บางทีเขาถึงต้องฝึกฟังเสียงตัวเองที่อัดไว้บ่อยๆ
ค่ะค่ะ
เพื่อให้เข้าใจว่าคนฟังจริงๆอ่ะได้ยินเสียงเขาออกมาเป็นยังไง แล้วจะได้ปรับเทคนิคการเปล่งเสียง ให้มันสื่อสารออกไปได้ตรงตามที่ต้องการมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปง่ายๆก็คือเสียงในหัวเราตอนพูดเนี่ย มันเหมือนเป็นเสียงส่วนตัวเวอร์ชั่นพิเศษที่มีเบสจากกระดูกมาเสริม
ครับผม
ส่วนเสียงที่อัดไว้หรือเสียงที่คนอื่นได้ยินคือเสียงสาธารณะที่เน้นผ่านอากาศเป็นหลัก
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ต้องตกใจถ้าฟังเสียงตัวเองแล้วรู้สึกแปลกๆเนาะ
ใช่ครับ ไม่ต้องรู้สึกไม่มั่นใจหรือคิดว่าเสียงเราไม่เพราะนะ คือจริง ๆ แล้วนั่นคือเสียงที่คนอื่น ๆ เขาคุ้นเคยและ มันอาจจะเป็นเสียงที่สร้างความรู้สึกดีๆ หรือความผูกพันให้คนรอบข้างมาตลอดก็ได้นะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นมุมมองที่ดีมากเลย
อย่าเพิ่งตัดสินใจจากแค่ความไม่คุ้นเคยของเราเองครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ขนาดเรื่องพื้นฐานอย่างเสียงเราเองเนี่ย การรับรู้ของเรากับสิ่งที่โลกภายนอกรับรู้มันยังต่างกันได้เลย
ครับ
มันอาจจะมีแง่มุมอื่น ๆ ของตัวเราอีกไหมนะ ที่เรามองเห็นหรือเรารับรู้ ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขามองจากข้างนอกเข้ามา
อืม น่าคิดครับ
โลกอาจจะไม่ได้เปลี่ยน เสียงเราจริง ๆ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปไหน แค่บางทีเราอาจจะเพิ่งเคยได้ยินตัวเอง ในแบบที่คนอื่นหรือโลกทั้งใบได้ยินมาตลอดเวลาแค่นั้นเอง